ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในโอกาส แห่งการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อันมีอยู่เป็นประจำทุกปี ซึ่งก็เป็นความหมุนเวียนเปลี่ยนไปของโลก ของกาลเวลา ซึ่งมีปกติอย่างนี้ เราคง ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง ต่อต้านหรือปฏิเสธได้ ได้แต่ยอมรับด้วยปัญญา เพื่อการอยู่ร่วม อยู่ในโลก ก็อยู่อย่างเหนือโลกได้ ทั้งที่เราก็อยู่ในโลกนี้ เรียกตามสำนวนของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ท่านก็บอกว่า อยู่ในใจเหนือเกื้อโลก ร่างกายก็อยู่ในโลก แต่ยกจิตขึ้นเหนือโลก อย่างน้อยก็โลกธรรม นั้น เมื่อเรารู้ความจริงอย่างนี้ การ ปรับตัวเรียนรู้เพื่อการอยู่ร่วม ให้เกิดความสงบสุข อย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ก็มีความจำเป็น ธรรมดาชาวโลกทั้งหลาย ก็ มักจะปรารถนาความสุขความเจริญ เรียกกันทั่วไปว่าพร ซึ่งมาจากคำพระว่าวระ วระนี่แปลว่าประเสริฐ ซึ่งเลิศกว่าดี ดีกับประเสริฐนี่ไม่เหมือนกัน เพราะประเสริฐอยู่เหนือดีขึ้นไปอีก พระพุทธศาสนาจึง สอนเรื่องการอยู่เหนือ ทั้งความดีความชั่ว การได้การเสีย นั้น ใน ปีใหม่ ก็ขออัญเชิญธรรมภาษิต ที่เกี่ยวข้องกับ การทำปีใหม่หรือต้อนรับปีใหม่ ให้เกิดความสวัสดี อาจจะเรียกว่าสุวัตถิธรรมหรือโสตถิธรรม ก็คือการ เหตุแห่งการสร้างความสวัสดี เราหวังผลก็ต้องสร้างเหตุให้เกิดผลขึ้น ธรรมภาษิตท่านว่า นานยตระโพชฌาตปสา นานยตระอินทรียสังวรา นานยตระสัพพนิสคา โสถิงปัสสามิปานินัง แปลความว่า เราตถาคต มองไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์ทั้งหลาย นอกจากธรรมทั้งสี่ประการนี้ นั่นคือ โพชฌา คือปัญญาเป็นเครื่องรู้ ตัปปะก็คือความเพียร การสำรวมอินทรีย์ และ การสละละวาง ตกลงว่าธรรมะที่เป็นเหตุความสวัสดีสี่ประการนี้ เพื่อความเข้าใจง่ายก็ได้ผูกเป็นกลอนว่า จงแปรปัญหาให้เป็นปัญญา จงเพียรหาญกล้าอย่าสิ้นความหวัง สำรวมอินทรีย์มิหลงชอบชัง ได้เสียพลาดพลั้ง รู้วางเท่าทัน ขอจงสุขสันต์ทั่วกันทุกคน นั้นประการแรกปัญญา เพื่อเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา ปัญหา สภาพที่ไม่พึงประสงค์ทุกข์มีอยู่ แต่ก็ไม่เป็นทุกข์กับเราก็ได้ ไม่ใช่ไม่มีทุกข์เพราะทุกข์คือสัจจะความจริง ที่มี แต่มีนั่นแหละเราใช้ทุกข์นั้นให้เป็นอุปกรณ์ในการที่จะทำเราให้เข้มแข็งจากทุกข์ไปสู่ความไม่ทุกข์ได้ นั้นตกลงว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ มองในแง่ของการเรียนรู้ นี่เรียกว่าแปลปัญหามาเป็นปัญญา ประการที่สอง เรื่องของ กำลังใจ การ สร้างความหวังกำลังใจ คำพระในท่านเรียกตบะ เราอาจจะได้ยินบ่อยแต่คนไหนที่ไม่ค่อยอดทนอาจจะเรียกตบะแตกอะไรเนี้ย ซึ่งขาดความดี ผู้ที่เจริญตบะ ก็เรียกว่าดาบทคือตัปปสะ นั้น ความอดทนนั่นแหละ เป็นยอดของตบะ ความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง หากชาววัดปัญญานันทารามสวดมนต์บ่อยขันตีปรมังตโปตีติขาขันติความอดทนอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ตกลงว่าขันติธรรม ความอดทน จึงทำคนให้ได้ดี เป็นทั้ง พลังทั้งเชิงบวก บุกเชิงรับเราอดทนสร้างกำลังใจ สร้างเองไม่ได้ก็ไปขอกำลังใจคือขอพรจากผู้ที่คิดว่าให้กำลังใจเราได้ ลูกขอพรจากพ่อแม่ปู่ตายายายศิษย์ขอพรครูบาอาจารย์ ญาติโยมขอพรพระเจ้าพระสงฆ์ที่ตนนับถือ นี่เรียกว่า สร้างกำลังใจขึ้น ประการที่3เรื่องของการสำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งต่างๆทุกข์ไม่ทุกข์ก็ขึ้นอยู่ที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกในภาพรวมว่าผัสสะ แต่บางทีตามันก็หาเรื่องเห็นไหมเราบางทีสอดสาย คนอื่นก็มองว่าเอ๊ะมองหน้าหาเรื่องหรือก็เป็นปัญหา บางทีปากของเรา เราก็พูด ยกย่องคนอื่นพูดด้านดีคนอื่นยากแต่พอเผลอสติหน่อยมันก็จะพลาดไปว่าร้ายเขาบ้างพูดเรื่องร้ายๆหรือนินทาเขาบ้าง เนี่ยต้องสำรวม สำรวมนี่เพราะใช้อย่างระมัดระวังภายใต้การชักนำของสติปัญญา พระท่านบอกว่าสำรวมตาก็ไม่ได้หมายความปิดตาปิดหูไม่ใช่เพราะตามีหน้าที่ดูหูมีหน้าที่ฟัง แต่สิ่งใดที่เป็นประโยชน์เราก็ใช้ข้ามถนนเดินบิณฑบาตสำรวมตาก็มองซ้ายมองขวาก่อนข้าม ขณะเดียวกันรับบาตรจากญาติโยมท่านบอกว่าสำรวมตาคือมองในบาตรอย่ามองไปกว้างๆมองบนมองคน อันนี้ไม่ดีอย่างนี้คือสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็น แดนรับรู้โลกเป็นเครื่องมือในการที่จะเชื่อมต่อเรากับโลกภายนอก เราก็ต้องสร้างเครื่องรับของเราทำเครื่องรับของเราให้ดี และประการที่4ก็เป็นเรื่องของการสละละวาง บางครั้งสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง ก็อย่าเอามาเป็นสิ่งที่ทำให้ใจตนเดือดร้อน บางทีคนล้มเหลวก็ทุกข์เพราะความล้มเหลว แทนที่จะมองให้เห็นเป็นสิ่งที่เตือนใจค้นหาข้อผิดพลาดจากความล้มเหลวนั้น คนประสบความสำเร็จบางทีก็ติดยึดกับความสำเร็จจนเกินไปจนกลายเป็นความสมบูรณ์แบบแต่บางทีเขาก็มีมากอยู่แล้วล่ะแต่บางคน เคยสอบได้เกรดคะแนนสูงเด็กนักเรียนบางคนพ่อแม่กดดันต้อง 4.00 เนี่ยเกิดพลาดขึ้นมาได้ 3.5 โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวบางทีจบลงด้วยความเลวร้ายความเศร้าทั้งที่ถือว่าสูงมากและ 3.5 อีกคนหนึ่ง ได้แค่ 1.2 โอ้ดีใจมากเพราะ เทอมก่อนหรือปีก่อนได้แค่ 0.9 อย่างนี้ นั้น ตกลงว่าทั้งความสำเร็จความล้มเหลว ก็ ทำให้เราต้องสงบใจ ล้มเหลวเรียนรู้สำเร็จก็เรียนรู้เพื่อจะทำให้สำเร็จต่อไปอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าการ อุปสมะก็คือความสงบเย็นใจอยู่ได้ เมื่อทำเหตุทั้ง4ประการนี้เราก็จะมี ปีใหม่มีวันเวลาหรือปีไหนๆที่อยู่ในภายใต้ความคุ้มครองของพระธรรมก็ฝาก สุวัตถิธรรมหรือสวัสดีธรรมทั้ง4ประการนี้ไว้เป็นเครื่องมือให้เราได้สร้างเหตุแห่งความสุขความเจริญให้กับตนทุกคน ขอเจริญพร